สวัสดีครับผม สวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอสงบ Channel นะครับ ครับผมหลังจากอ่า ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะพา มาดูนะครับ ลูกไก่งวงนะครับ ไก่งวง นี่ครับ ไก่งวงที่เราเพาะเองนะครับ มีพ่อ พ่อพันธุ์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็แม่พันธุ์หนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ก็ เหลืออยู่แค่ห้าตัวนะครับ ตอนออกมา อ่าน่าจะประมาณมีอยู่แปดตัวนะครับ ก็ ฟัก แปดตัวฟักออกมา เจ็ดตัวนะครับ แล้วก็ ตาย ตายหนึ่งตัว ตายในไข่หนึ่งตัวนะครับ พอประมาณสองเดือนก็ตายอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณสี่เดือนครับผม ก็เลย แวะพามาชมนะครับ ว่าที่ เล้าของเรานะครับก็มี อ่าไก่ไก่งวงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณสี่เดือนนะครับ สามสี่เดือน ครับ กำลังสวยครับ ผู้เหลือรอดนะครับอ่า คิดว่านะครับน่าจะมีตัวเมียอ่าตัวผู้ตัวผู้ ตัวผู้ประมาณ สอง สองสามตัวนะครับ แล้วก็ตัวเมียสองตัว ครับคิดว่านะครับ กำลังสวยครับ แล้วก็ จะให้อาหารนะครับ อาหารของเราก็จะเป็นอ่าหญ้าสับนะครับ หญ้าเนเปียหญ้าหวานนะครับหญ้าเนเปียหญ้าหวาน สับนะครับ ก็ผสมกับลำ ครับกับหัวอาหาร ไก่นะครับหัวอาหารไก่ไก่บ้านธรรมดาครับเดี๋ยวจะพาไปดูพ่อแม่พันธุ์นะครับ ครับผมฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นอ่าล็อกผสมนะครับ คือ มีตัวผู้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ คือ นี่ครับ ตัวผู้นะครับกำลังสวยเลยครับ แดงครับ จะไปดูตัวเมียนะครับ ตัวเมียตอนนี้กำลัง กำลังกกไข่อยู่นะครับ ตัวเมีย นี่ครับตัวเมียครับ กำลังกกไข่ครับ เอาไข่น่าดูเลย เราจะไม่รบกวนนะครับ ตัวผู้สวยๆครับ ครับสำหรับการเลี้ยงนะครับ ไก่ไก่งวงนะครับ ผมอ่า คิดว่าดูแลยาก ยากนะครับ ยากนิดนึงนะครับ ถ้า น้ำไม่สะอาดนะครับ หรือว่า ปล่อยให้อ่าตอนตอนเล็กๆนะครับ ก็ต้องอนุบาลอย่างดีนะครับผม ตอนนี้ก็ รอลุ้นนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับรอบนี้ ครับผม ครับ ถ้ายังไงเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวจะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ เอ่อ ห้าตัวครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้ครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องซอสงบ Channel ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม